สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าโมนาจะพากิน ชวนกิน น้ำพริกปลากระป๋องนะคะ น้ำพริกปลากระป๋อง แล้วก็มีผัก หิว เลิกงานมาแล้ว เมื่อกี้ขับรถพี่น้องเอ้ย พวงมาลัยก็คือพวงมาลัยอะนะ ขับจนเกร็งอะเกร็งอยู่ท่าเนี้ยต้องขยายมือตัวเองอะสู้กับหิมะ แล้วไอ้หน้าปัดรถเรานะกระพริบกระพริบกระพริบ เราก็ว่ารถเราเป็นไรวะ ที่ไหนได้เขาเตือนว่ามันทางมันลื่น ต้องให้ระมัดระวังเนี้ย ขับทางด่วนนะ130ป้าโมนาขับแค่65โอ้โห กว่าจะถึงบ้าน ยังแถมขับมายาว มาถึงบ้าน มาตายปากทางเข้าบ้านเนี่ย พอเลี้ยวเข้ามาในบ้านแล้วหิมะมันสูงอะ่ะ พอมันสูงล้อรถเรามันฟรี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 แล้วมันเป็นหลุมจึกลงไปอะรถเราไม่ไปรถเรามันรถเล็กอะป้าโมนาโทรหาลุงไหมลุงออกมาดูฉันหน่อย ออกมาขับรถให้ฉันหน่อย พอลุงมาถึงป้าโมนาปั๊บป้าโมนาจะลงเลยนะบอกลุงบอกไม่ต้องลง อยู่ในรถแล้วก็ขับเอง ลุงบอกว่าให้ถอยถอยเบาๆแล้วก็เดินหน้า หิมะมันหมุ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 นเข้าไปในล้อเรา แล้วมันไม่ขยับไม่ได้ พอขยับไม่ได้ลุงเขาก็เลยหัดให้เราเป็นเองครั้งแรก ในรอบ8 ปีพี่น้องครั้งแรก เพราะว่าเราไม่เคยขับทางไกล คือมาอยู่กับลุง2 ปี3 ปีก็2 ปีก็จริง แต่เพียงว่าเรายังไม่เคยขับหิมะทางไกลแบบนี้เนาะรถเราเคยขับแต่ในเมืองไงเนาะโอเคค่ะ มากินกับป้าโมนามะเนาะขับขี่ปลอดภัย คือพอมาแล้วผักสดๆ ขอกินผักสดๆ โชว์บ้างเนาะเดี๋ยวจะบอกว่าโอ๊ยทำไมกินแต่ผักเน่าๆ ขนาดว่าไม่ขนาดบอกอยากจะกินผักสดๆโชว์วันก่อนลวกต้มมะเขือ พอวันนี้ตั้งใจจะกินเปิดมามะเขือเน่า ทิ้งไปแล้วนะ มันไม่มีเวลา เนี่ย เมื่อกี้ลุงก็ยังอยู่ข้างนอกบ้านแล้วเนี่ย ลุงเขากวาดหิมะ มากินด้วยกันพี่น้อง ขอใช้มือนะ ชอบใช้มือ กินผักกันเนาะสะใจอยากกินน้ำพริกปลาป๋อง มันนึกได้ตรงปากทางเข้าบ้านเนี่ย กินอะไรที่มันง่ายๆว่ะ แล้วก็ผักชีเนี่ยกะว่าสามต้นเนี่ยคงจะอิ่มสามต้นคงจะไม่พอแล้วมั้ง ไม่รู้ลุงจะกินเปล่าไม่ได้ชวน ทิ้งลุงไว้หน้าบ้าน ให้ลุงทำงานบ้าน แต่เมื่อกี้ป้าบุญนาจะช่วยลุงกวาดหิมะนะลุงบอกว่าไปหาอะไรกินเถอะ ลุงป้าบุญนาเลยเข้ามาข้างใน ถ้าเผ็ดคือมันถ้าเผ็ดแล้วมันไปไม่ได้ ต้องกินประมาณนี้แหละโมนาปลาป๋องสามป๋อง ใส่พริกไม่ถึงช้อนกับช้อนกาแฟนะคะ ถ้าใช้แบบหั่นบางทีมันไม่ได้อรรถรส มะเขือ ก็เลยต้องใช้แบบนี้แหละ สุดๆพี่น้อง สุดๆ ว่าข้าวเยอะแล้วตอนที่อุ่น ตอนนี้เหมือนอร่อยมันจะไม่พอ แต่กินแค่นี้พอ เรากินน้ำพริกกินผักเยอะๆเนาะ มาเด้อ มันมีเม็ดหน่อย อยู่บ้านเนี่ยถ้าเม็ดแก่แบบนี้โยนทิ้งไปแล้วเดี๋ยว <laughs> มาอยู่ที่นี่กินต้องกินนะคะ แพง เป็นเม็ดอ่ะ ดูข่าวเนาะข่าวที่ รถบัส ตามข่าวมา2-3 วันแล้ว เกิดตั้งแต่คืนวันที่ 4ชนมาถึงวันที่ 1อะเนาะ เอ้ย พูดยังไงเนี่ยวันที่ 4ถึงวันที่ 1วันที่ 4ถึงวันที่ 4ถึงวันที่ 5เช้าวันที่ 5พัดกระปุก ไม่ทำอะไร ทักไปเยี่ยม เอ็นกันได้ หมดละ Jeg spiser.
En minut. Halv minut.
Bare tok her. Tok stop. ลุงมีอะไรจะคุยก็ไม่รู้ ลุงเขาไปชี้ไอ้ โรงปลูกผัก เราก็ว่าจะอวดอะไรเรา ซื้อไฟมาประดับในโรงปลูกผัก เขาบอกว่ามันเป็นไฟที่ตั้งเวลาไว้มันมีแสงเหมือนดูอย่างนี้เหมือนแกโรแมนติกนะเหมือนแกโรแมนติกอะ แต่จะซื้ออะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหมไม่ให้อะเราก็อยากได้เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกันเนาะแต่ไม่ให้อ่ะ อยากได้อะไรที่มันใหญ่ๆเหมือนตัวแก <laughs> แต่ไม่ได้ อร่อย Har du spist nu?
Ja, ja, jeg spiser.
Okay. Men vil du vil gerne spise lidt, vi har mere. Du kan være varm.
Nej, nej. Nej, skat.
ถามเขาจะกินอะไรไหม จะกินอะไรบ้างหรือยังเขาบอกเขากินแล้ว ผู้หญิงกินข้าวกินผัก เขากินโยเกิร์ต อืม อร่อย ต้นหอมแล้วก็แล้ว อ๋อโอเค จะวางกางเกงกลัวกางเกงโดนกล้องล้ม จะถ่ายมันจบๆไปเลย อืม พี่น้องฟินสุดๆ
Genau. Chup, chup.
ฟินสุดๆ สวีทซื้อนู่นซื้อนี่ ซื้อหลอดไฟมาประดับรอบบ้าน โรงปลูกผักไม่มีผักหรอกมั้ง มันหนาว ซื้อหลอดไฟไปจุดให้โรงซื้อหลอดไฟไปเปิดในโรงปลูกผัก มันจะได้มีแสงสว่างมาสั้น แต่เขาตั้งเวลาไว้นะคะ De bruger batteri eller strøm fra solen
Sol.
เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
Man kan også tage den ind og så lade den på stikkontakt.
อืม
Ja.
แต่มันก็สามารถใช้ ระบบไฟฟ้าได้
Og så kan man sætte den til, at man skal tænde i 3 timer, eller 5 timer, eller 8 timer. Eller bare skal køre til batteriet er tom.
เกือบหมดละ Du kan sidde tæt på mig.
Det slukker lys.
Ja.
Bare jo.
แกล้งเขา นั่งกินกับฉันไหม เหลือกางเกงในตัวเดียวแล้วอะ ฝรั่งนะคะเป็นอย่างนี้แหละ ทำงานนอกบ้านเสร็จเข้าบ้านปั๊บเหลือกางเกงในตัวเดียวเดินทงทงทงในบ้านนะคะ ขอเพิ่มข้าวอีกสักหน่อยได้เปล่า ขอข้าวอีกนิดนึงนะ นิดนึง เป็นไหมนิดนึงจริงๆนิดนึง น้ำพริกปลากระป๋องจะหมดไหม เน้นน้ำพริกปลากระป๋อง กินได้ไหมเม็ดน่ะ <laughs> อยากกินเนาะ ว่าจะทิ้งก็ แต่มันก็ยังอ่อนอยู่ ข้างใน จะสำลัก แบตเตอรี่หมดขออภัยนะคะ ขอขอบคุณ